ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทัก ประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงพื้นดวงในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้จะเป็น สิบสอง ใบนะครับ จะเป็นการดูพื้นดวง ส่วน เรื่องที่ว่าท่านใดที่ ดูแล้วคิดว่าการทำนายดวงนี้ไม่ใช่ดวงชะตาของคุณนะครับ ไม่ได้มีความใกล้เคียงกับดวงของคุณ ต้องบอกว่าตรงนี้อยากให้คุณฟังผ่านๆไปได้เลยนะครับ ฟังผ่านๆไปได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่คุณคิดว่ามันใกล้เคียงกับตัวคุณ คุณก็ลองนำไปเป็นแนวทางแบบอย่างนะครับ นะในการดำเนินชีวิตนะ เป็นการชี้ช่องทางในในในลู่ทางการดำเนินชีวิตมากกว่านะครับดวงตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่มีใครกำหนดได้หรอกครับ ทุกคนก็มีปัญหาของแต่ละคน ซึ่งค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นดวงของแต่ละคนยังมียังมีรายละเอียด ยังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไป ตรงนี้จะเป็นการดูโดยรวมเป็นการดูกลางๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไพ่ในตำแหน่งวาสนาเนี่ยเป็นพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้ยังไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราปรารถนา เหมือนกับว่าเราหวังไว้สูงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เราหวังไว้สูง แต่มันยังไม่ได้เป็นไปตามที่ใจเราปรารถนา งานดีมาก ไพ่ในตำแหน่งการงานดีมาก ดูเหมือนกับว่าคุณจะเป็นช่วงที่ว่าคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง มีเป้าหมายชัดเจนดี แต่การทำตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำมากน้อยเพียงใด ถ้าเกิดคุณทำมากผลที่จะกลับมามันก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเสี่ยงดวง เสี่ยง เสี่ยงดวงชะตา ลงมือทำ ซึ่งคุณจะสามารถทำมันได้ดีนะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำงานซ้อน ทำงานมากจนเกินไป ทำหลายๆอย่าง บางทีเราอาจจะต้องโฟกัสเป็นจุดๆ มันถึงจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ในเรื่องของการเงินผมมองว่าการเงินคุณไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าจะมีปัญหา มันก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือ หรือว่ามีคนที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่จะคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณอยู่เรื่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะช่วยเราอันนี้เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทางญาติมิตรพี่น้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย ผมมองว่ามีความเป็นไปได้นะครับสำหรับเดือนนี้ ส่วนไพ่ในตำแหน่งบ้านช่องต้องบอกว่าใบนี้เนี่ยพอเวลาเราอยู่บ้านมันเหมือนกับว่าเราเป็นใหญ่เป็นใหญ่ในบ้านนะครับคนพูดอะไรเราก็มักจะไม่ค่อยเชื่อฟังกันสักเท่าไหร่นะมันเหมือนกับว่าเรามีความคิดเป็นของตัวเองอะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนเราถึงจะเชื่อเราถึงจะเชื่อกับญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่มีบางทีบางคราวที่ยังมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่บ้างตรงนี้คุณอาจจะต้องลดทิฐิในตัวของคุณลงนะแล้วก็พูดคุยด้วยเหตุและผลชี้แจงด้วยเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นถ้าเกิดไม่สามารถแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าพวกนี้ได้คุณก็ควรที่จะปล่อยวางนะครับปล่อยให้มันเป็นไปตามทางที่มันควรที่จะเป็นนะสำหรับลูกเต้าบริวารบุตรบริวารต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีจะนำพาโชคลาภมาให้คุณหรือว่าจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณนะอยู่เรื่อยๆนะครับตำแหน่งบุตรบริวารมันเป็นไพ่ที่ดีนะใบนี้เป็นพระแม่นางกวัก นะครับแต่ว่าลูกหรือว่าบริวารอาจจะมีไม่เชื่อฟังเราบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปตามเวรตามกรรมที่เราสร้างกันไว้กับคู่ครองคนรักผมมองว่าคู่ครองคนรักเนี่ย บางทีมันอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรสำหรับท่านที่มีปัญหาผมมองว่าเวลาพูดอะไรไปคู่ครองคนรักไม่ได้ทำดังที่ใจเราคาดหวังอะจากตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังและตัวเราเองอาจจะต้องลดทิฐิลงหน่อยมันถึงจะ smooth มากยิ่งขึ้นส่วนคนที่มีคู่ก็ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีส่วนท่านที่ไม่มีคู่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เจอพบปะพบเจอชาวต่างชาติที่เป็นชาวเอเชียจะเป็นไปในทิศทางที่ดีตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อแต่ก็อย่าไปคาดหวังกันมากส่วนท่านท่านมีคู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการห่างไกลกันเหมือนอยู่บ้านเดียวกันแต่บางทีอาจจะอยู่ไกลกันอย่างนี้ก็ได้ไม่ค่อยได้สุงสิงกันเท่าไหร่งานอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกงานค่อนข้างที่จะดีนะครับใบนี้แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำอะไรซ้อนๆกันแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักพึ่งคนอื่นไม่น่าจะได้เพราะดูเหมือนกับว่าคนคนอื่นทำแล้วมันมันก็ไม่เหมือนคุณทำโดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่นะครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะเสี่ยงได้โชคได้ลาภค่อนข้างที่จะสูงโชคลาภมันจะมีมาจากทางไหนบ้างหนึ่งเป็นมาทางรถทางรถที่เราขับขี่นะสองมาจากลูกมาจากหลานสามจากการไปไหว้พระทำบุญ นะผมว่าตรงพวกนี้สามารถทำเงินให้คุณได้แต่โดยรวมแล้วคุณเป็นคนที่ใจดีเพราะฉะนั้นเนี่ยความใจดีของคุณถ้าเกิดใจดีจนเกินไปอาจจะทำให้มีคนเอารัดเอาเปรียบเราอยู่บ้างตรงนี้ก็ต้องดูในเรื่องตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับในเรื่องของการเงินมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง การเงินใบแรกเป็นไพ่พระนางสุพรรณมัจฉา สัจธรรม แล้วก็พระทักษะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องมาแบกรับภาระอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ไม่ได้เป็นการเงินที่คุณคาดหวังไว้อะแล้วคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วย เข้าไปวิ่งเต้น เข้าไปมีบทบาทเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน แต่การเงินก็ยังไหลเวียนดีอยู่ แต่เป็นการไหลมาแล้วก็ไหลไปเลยนะครับ การเงินถ้าเกิดคุณทำอาชีพที่สุจริต ต้องบอกว่าคุณยังมีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้ ในเรื่องการงานเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม การงานใบแรกได้เป็นพระรุณเทพบุตร ใบที่สองความไม่เที่ยง ใบที่สามพระรามแผงสอน อันนี้แถมให้อีกใบนะเป็นใบที่สี่ ใบที่สี่พระพิรุณนะครับ สี่ใบนี้นะสี่ใบนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นการที่เริ่มต้นที่ดีนะ ในเรื่องของการทำมาหากิน มันเป็นมันจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แต่ในช่วงแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ประมาณ หนึ่งถึงสี่ เดือนนะ มันจะเริ่มเห็นผล หนึ่งถึงสี่ เดือน ผลกำไรจะค่อนข้างที่จะเห็นผล แต่ว่ามันจะมาเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้แบบฟู่ฟ้ามากมายนะ แต่ก็มีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการเงิน หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าเจอลู่ทางในเรื่องของการทำมาหากินใหม่ๆ นี่ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักใบแรกได้เป็นพระรามกับนางสีดานะครับ ใบแรกได้เป็นพระรามกับนางสีดา ใบที่สองได้เป็นเทพบุตรยุติธรรม ใบที่สามได้เป็นพระทักษะ เรื่องราวของความรักก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ท่านใดที่มีเกณฑ์เลิกลากันไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกับแฟนเก่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังตัดสินใจอยู่ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ กลัวว่ามันจะผิดพลาดแบบเดิม กลัวว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงกันขึ้นมาอีกนะ ก็ต้องระมัดระวังไว้ ถ้าจากตรงนี้ต้องให้ตัดสินใจให้ดี สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่นะครับ เรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีคนเข้ามาจีบ หรือว่าจะได้เข้าไปจีบใคร ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ว่าอย่าฝืนจนเกินไป แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีในเรื่องของภูมิหลังก็อาจจะต้องเอ่อปล่อยปล่อยเรื่องราวในเรื่องของที่ผ่านๆมาให้ได้ก่อน ถึงจะมีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนอื่น ต้องปล่อยเรื่องราวต่างๆให้ได้ก่อน อย่าไปหวนนึกคิดถึงอดีตเข้าไปมากนัก แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ก็อย่าดื้อหรือรั้นจนเกินไป โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ แต่ก็มีมีคนเข้ามาถูกใจแหละนะครับ มีคนเข้ามาให้จีบ มีคนเข้ามาให้ชุ่มชื้นหัวใจ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่ได้ก็อย่าไปฝืนมันนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะครับ ท่านที่มีคู่แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับตัวคุณนะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แต่ละคนเหมือนกับว่ามีหน้าที่ของแต่ละคนนะทำงานกันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับในสิ่งที่ทำมากพอสมควร เพราะฉะนั้นที่เหน็ดเหนื่อยตรงนี้มันอาจจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วก็อย่าคิดมากจนเกินไป สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ มันอาจจะมีอยู่บ้างที่ว่าอยากจะออกไปเที่ยวอยากจะออกไปพักผ่อน แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามดั่งใจที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างควรควรที่จะให้เกียรติและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งหมด ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ต้องเตือนไว้หน่อยนะครับ สุขภาพยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดทำงานเยอะจนเกินไป ผมมองว่าโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของหลัง ในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลเกี่ยวข้องกับขาก็มีความเป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูการสุขภาพมีอะไรเพิ่มเติมไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุและผลนะ อย่าเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไป หาทางพักผ่อน ให้เพียงพอนะครับ จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นเป็นลำดับ นั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ